ติด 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 หลังจากความเดิมตอนที่แล้ว นั่นมันอะไรกัน นั่นมันอะไรกัน ตัวอะไรกัน นายเรียกหาฉันงั้นหรือ นายคิดว่านายจัดการพวกทหารโง่นั่นได้ ฉันจะมาจัดการนายแทนไอ้พวกทหารโง่มันทำไม่ดี จะจับนายก่อนแล้วกันนะ ไปก่อนเลยฉันมีเพลงเพลงมา นี่ละเพลงของเจ้าเนี่ย ไม่เห็นเฟี้ยวเลย เฮ้ยฉันไม่กลัวหรอก คิดเองนะพูดเองเออ งั้นฉันก็ต้องเปิดก่อนใช่ไหม ได้ฉันไม่กลัวหรอก เฮ้ยกดกีฬาบีมอ้า เอ้ยมันเจ็บจริงๆนายโหดไม่ใช่ย่อย แล้วฉันไม่ยอมนายหรอก เอ้ย ทำไม ฉันต้องไอ้ใจด้วย โอ้ยไอ้ ไอ้เช็คไอ้ไอ้ ไอ้ เฮ้ยช่วยด้วยรถเติบ อืมเรียบร้อยจัดการ จัดการเสร็จแล้วมันก็ต้อง มองซ้ายมองขวาไม่มีอะไร ไปดีกว่า อืมอืมอืมเฮ้ยนายอะไรอะ ท่านครับผมว่าผมเจอเขาอีกรอบแล้ว หลังจากที่ผมโดนจริง ไปตอนนั้นผมยังไม่ตายและตอนนี้ผมเอาเครื่องบินใหม่มา ต้องจัดการเขา ใช่ไหมครับท่าน ใช่แล้วนั่นจัดการเขาก่อนที่เขาฆ่าท่านอ่ะ เออผมว่า ผมควรยิงมิสไซล์ไปสองลูกนะครับผมยิงแล้วครับท่าน เฮ้ยอะไรอีกเอาอีกแล้วเหรอ แต่ว่าผมว่ามันผมจะทำได้ดีมากเลยครับ อาจจะทำแบบนี้ แจก่อนนะ กระท่านกำลังไปไปฐานของเราท่านต้องปกป้องฐานเรานะ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวฉันจะจัดการเอง ข้ามาถึงฐานนี่สักที สายป้อมปืนจะเยอะมากเลยนั่น โอ้ยโดนยิงอีกแล้ว รอบนี้ฉันจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างเบอร์นิ่งเออเขาไม่ร่างแล้ว เดี๋ยวมาเลย เออไม่เจ็บไม่เจ็บเลยจอ อ่า เออปอมปืนพังแล้วครับท่านพังไปแล้วหนึ่งปอม อ๋อเดี๋ยวเราจัดการแล้วไอ้ป้อมปืนโง่ ฉันเจอแกเป็นรอบที่สอง แล้วก็ เคเจ อ่าโซนิกบอล เอีย เขาทำได้แล้ว ที่คอมันได้ yes yes เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะนั่นมันหัวหน้าของมันเหรอ อย่าบอกนะ หัวหน้าหัวหน้า หัวหน้าของมันคือ เจ้าตัวนั้นงั้นเหรอ ใช่แล้ว นี่มาแล้วฉันมาถึงนี่ฉันคือหัวหน้าของมัน แกไม่รู้ เอ้ย งับ โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ๊ย เฮ้ยไปล้มอืม นี่ ขอหน่อย เชิบวาบหลัง โอ้ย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  โอเคตายซะ ตายวะ ตายวะ อืมตายแล้วแน่นอน ผมจะต้อง เก็บซากศพไปกิน โอ้ชนะแล้ว สบายจริงเลยวันนี้ เดี๋ยวนะ มามาอะไรอีกนะ ฉันไม่เอาอีกแล้วนะไอ้ไดโนเสาร์นั่นนะ
ร้อย อ่ะมาม่า
เอาจริงไอ้ตัวนี้ไม่ต้องมาอีกรอบหรอ ไม่ใช่หรอมั้ง เฮ้ยอะไรอะ รู้สึกมีอะไรมา นะเงียบ ฉันจบมันแล้วก็จิล่า อ่ะทำไมฉันตัวใหญ่กันนะ อะไรเนี่ย ไม่ตายได้แล้ว ตังตัง นาย ไม่อ่ะ หมดร่างเอาจริงแล้ว แอบไปโดดได้ ฉันจะได้ใช้เอลแสงเฮ้ยโอ้โหโดดแล้ว อืม ในสุดฉันก็รอดมาอีกรอบ แต่ฉันคิดว่านั่นมันอะไรนะ ถ้าไปที่ทางนั้นใช่ไหม มันดูไปทางใหม่ ไม่ควรอยู่แถวนี้ ตอนนี้มันเริ่มอันตรายแล้วฉันต้องไปแล้ว ขอบคุณที่ท่านที่ดูคลิป นี้ ก็จิล่าจะมาโผล่มาอีก ในตอนหน้า